ดาราอาวุโสเศรษฐาศิรฉายานะคะก็ประเดิมฝากเงินเข้ากองทุนช่วยเหลือชาวนา หนึ่งแสน บาทค่ะขณะที่ทางด้านของผู้จัดการธกสและพนักงานก็ร่วมใจกันใส่เสื้อสีเขียวร่วมกิจกรรมรวมหัวใจเสื้อเขียวช่วยชาวนากันอย่างคึกคักนะคะและล่าสุดค่ะก็เตรียมรณรงค์ประชาสัมพันธ์สามกองทุนช่วยเหลือชาวนาให้กับประชาชนที่สนใจได้รับทราบแล้วก็จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะในวันที่ ห้า มีนาคมนี้ติดตามจากรายงานโดยทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น ค่ะ
นี่คือภาพบรรยากาศที่ผู้บริหารและพนักงานของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ที่พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเขียวเข้าร่วมกิจกรรมรวมหัวใจสีเขียวช่วยชาวนาพร้อมร่วมแรงร่วมใจกันบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือชาวนาผ่านกองทุนทั้งสามรูปแบบที่ทางคณะกรรมการบริหารหรือบอร์ดธกส ได้อนุมัติจัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือชาวนาโดยเฉพาะในการประชุมบอร์ดธกสเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เบื้องต้นธกสได้ประเดิมบริจาคเงินเข้ากองทุนช่วยเหลือชาวนาแบบบริจาคเงินที่บัญชีออมทรัพย์ธกสเลขที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า แปด สอง ธนาคารธกสสาขาบางเขนจำนวน สิบ ล้านบาทจากเงินทุนหมุนเวียนของธนาคารรวมถึงสมทบเข้ากองทุนชนิดคืนต้นไม่มีผลตอบแทนอีกจำนวน หนึ่งร้อย ล้านบาทนายลักษณ์ วัจนานวัฒน์ผู้จัดการธกสระบุว่าที่ประชุมบอร์ดธกสเห็นตรงกันว่าให้จัดตั้งกองทุนขึ้นเพื่อให้ประชาชนที่ต้องการช่วยเหลือชาวนาได้ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ชาวนาผ่านกองทุนทั้งสามรูปแบบ หนึ่ง การบริจาคโดยโอนเข้าบัญชีกองทุนช่วยเหลือชาวนาแบบเงินบริจาค สอง การสมทบเงินกองทุนช่วยเหลือชาวนาแบบคืนต้นและไม่มีผลตอบแทน และ สาม การสมทบเงินเข้ากองทุนช่วยเหลือชาวนาแบบคืนต้นและมีผลตอบแทนซึ่งมีอัตราดอกเบี้ยที่ร้อยละ ศูนย์จุดหกสาม ต่อปี โดยกองทุนเงินสมทบทั้งแบบที่สองและสามนั้นจะไม่จำกัดจำนวนเงินแต่ต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท
โดย ได้มีการจัดตั้งกองทุนไว้สามรูปแบบนะครับรูปแบบที่หนึ่งก็เป็นกองทุนเพื่อการบริจาคนะครับเป็นกองทุนช่วยเหลือชาวนาแบบเงินบริจาคนะครับก็คือหมายความว่าเป็นจิตกุศลที่ทางพี่น้องประชาชนชาวไทยจะช่วยชาวนาโดยไม่ต้องการเงินคืนนะครับ กองทุนที่สองก็จะเป็นกองทุนช่วยเหลือชาวนาแบบไม่มีผลตอบแทนนะครับอันนี้ก็หมายความว่าจะได้คืนเงินต้นนะครับแต่ไม่มีผลตอบแทนนะครับเมื่อครบกำหนดเวลากองทุนที่สามก็จะเป็นกองทุนช่วยเหลือชาวนาแบบมีผลตอบแทนนะครับซึ่งกำหนดอัตราผลตอบแทนไว้ที่ร้อยละ ศูนย์จุดหกสาม นะครับซึ่งเทียบเคียงกับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์นะครับซึ่งตรงนี้ก็เมื่อครบกำหนดแล้วเนี่ยก็จะได้เงินต้นคืนนะครับพร้อมกับอัตราผลตอบแทนที่ได้กำหนดไว้นะครับซึ่งกองทุนนี้ในวันนี้เนี่ยนะครับก็เริ่มต้นแล้วนะครับมีความพร้อมในทุกๆด้าน
กองทุนจะเริ่มเปิดรับเงินบริจาคและเงินสมทบตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และสิ้นสุดโครงการในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีวงเงินไม่เกิน สองหมื่น ล้านบาท และเมื่อได้รับเงิน กองทุนจะจัดสรรเงินดังกล่าวให้กับธกส.เพื่อนำไปจ่ายให้กับเกษตรกรตามมูลค่าข้าวเปลือกในใบประทวน โดยเรียงตามลำดับที่ขึ้นทะเบียนใบประทวนไว้กับธกส.
สำหรับเม็ดเงินที่ได้นะทั้งสามกองทุนเนี่ยนะครับ ก็จะนำไปกระจายนะครับ ให้กับพี่น้องชาวนาอย่าง ทั่วถึงทั่วประเทศนะครับซึ่งในหลักการที่เราดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็จะดูนะครับมูลค่าของใบประทวนนะที่ยังไม่ได้รับเงินเนี่ยทั่วประเทศนะว่าในพื้นที่ไหนเป็นเท่าไหร่นะครับเราก็จะจัดเป็นสัดส่วนนะครับเช่นถ้าเราดำเนินการในเรื่องของการรณรงค์ไปได้ช่วงเวลาหนึ่งเราได้เงินมาประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทแล้วเนี่ยเราก็จะกระจายก้อนแรกออกไปนะครับเป็นล็อตเป็นล็อตไปล็อตละ หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับกระจายไปตามยอด ยอด มูลค่าใบประทวนที่คงค้างอยู่นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะจะคำนวณเป็นสัดส่วนแล้วก็กระจายลงไปนะครับ
นายลักษณ์กล่าวอีกว่าเมื่อสิ้นสุดโครงการ การคืนเงินต้นให้แก่ประชาชนในกองทุนที่สองและสามนั้น จะมาจากเงินที่กระทรวงพาณิชย์เร่งรัดขายข้าวในสต็อกของรัฐบาล ซึ่งได้ส่งเงินคืนกระทรวงการคลัง เพื่อมาให้ธกส.จ่ายให้กับชาวนาประมาณเดือนละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาท ไปจนถึงเดือนกันยายน ซึ่งจะได้เงินทั้งสิ้นประมาณ แปดถึงเก้าหมื่น ล้านบาท สูงกว่ามูลค่ากองทุนที่ตั้งไว้ที่ สองหมื่น ล้านบาท และหลังจากที่เริ่มโครงการอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงเช้านี้ ในช่วงบ่ายนายเศรษฐาศิระฉายา ดาราอาวุโสได้เดินทางมาร่วมสมทบเงินเข้ากองทุนช่วยเหลือชาวนา แบบไม่มีผลตอบแทนถึง หนึ่งแสน บาท เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ชาวนา สำหรับประชาชนทั่วไปที่ต้องการช่วยเหลือชาวนา ในวันพุธที่ ห้า มีนาคมนี้ ธกส.จะมีการเปิดตัวพร้อมประชาสัมพันธ์กองทุนให้ประชาชนได้รับทราบที่ธกส.สำนักงานใหญ่บางเขน และระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้ จะร่วมกันรณรงค์ โดยจะให้พนักงานลงพื้นที่เพื่อทำความเข้าใจ กับประชาชนทั่วประเทศ ทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น รายงาน